แตกฟอง ไลฟ์
กลับมานะคะแตกฟองไลฟ์นะคะกับน้องเทนนี่กับพี่ดาวนะคะ
ครับผม
อัปเดตข่าวกันต่อนะคะเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเลยนะคะก็ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่หนึ่งเกิดขึ้นเลยนะคะแห่งบ้าน
ได้เลย ฮะ อืม โอ้ยิ่งใหญ่เลยแหละ
เอ เอฟ
ครับ
นะคะนั่นก็คือคอนเสิร์ต AF Reunion Concert V Fun มันเฟิร์มเลยนะคะที่รวมรุ่นทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นอยู่บนเวทีนี้เลย
ใช่
ร้อยกว่าชีวิต
คือหลายๆคนนะครับใช่นะฮะเยอะมากเลยนะแล้วก็หลายๆคนก็แบบว่าเตรียมตัวไปดูคู่จิ้นกันอ่ะ
อุตตะ ใช่
เออนะฮะ
นะคือ จริงๆนะและอย่างที่บอกว่า เอ เอฟ มีหนึ่งเนี่ยมันมีก่อนคำว่าคู่จิ้นอีก
ใช่ก่อนจะมีคำนี้มาอีกนะฮะ
นะแล้วซึ่งเราพูดถึงน่าจะเป็นคู่จิ้นคู่แรกเนี่ยจะเป็นนัดกับต้อน
ครับ
ถูกไหมแต่จริงๆนะถ้านึกย้อนกลับไปในรุ่นสามรุ่นสองรุ่นหนึ่งก็มีนะคู่ที่แบบ
อืม
เราเห็นว่าอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอย่างถ้ารุ่นแรกจะเป็นออฟกับซีแนมก่อนที่จะเป็นคุณแม่นะ
อืม อืมฮะ <laughs> ตอนตอนนั้นยังเป็นแบบแมนแมนล้วนอ่ะ
เขาเป็นคุณเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมรุ่นสองเนี่ยก็คือออฟกระรอก
ฮะ ครับ
กับพี่บอยพิษณุ
อ่า
อ่าคือแต่ละอันมันก็มีแล้วเราก็เขาก็มาเปิดตัว
ใช่ ครับ
ว่าเออตอนนี้มันมีคำว่าจิ้นแล้วไง
อ๋อ
มันก็จับได้
ก็คือแบบว่าทุกคนก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามก็มีจิ้นนะจ๊ะอะไรอย่างงี้เออ
แต่ละรุ่น ใช่แล้ว มันนานมากจริง
<laughs> นานมากนานมาก
แล้วรู้สึกว่าเขาจะมีธีมแบบทำเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ด้วยนะแบบเป็นธีมใหญ่เป็น
ฮะ เออ museum เงี้ยเหรอ
museum ว่าแบบ เอ เอฟ นี่ว่าโอ้แต่ละรุ่นกับพาไม่ไม่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมแต่ช็อตหนึ่งเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือช็อตจูบอ่ะ
ทำไม เชื่อไหมเพราะว่าไม่ได้ไปดูป่วยใช่ไหม
เออฮะ
แล้วเราก็อ่านข่าวแล้วก็มีอ๋อมีภาพของบรรยากาศ เอ เอฟนี่นะแล้วมีข่าวขึ้นว่าบอยพิษณุจูบกับออฟเราก็แบบออฟปองอีกแล้ว
ครับ อืมอีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วสรุป
เราคิดว่าออฟปอง มันคือออฟกระรอกไง
อ๋อ
มันไม่ใช่ออฟถ้าเป็นออฟปองคือแบบธรรมดามาก
เออเพราะเป็นเรื่องปกติ
เราก็คิดว่าออฟปองไปจู่โจมพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้แล้วแบบว่าคือจูบแบบจูบแบบจริงจังนะคือจูบแบบจูบอะเออ
จูบอะ จูบแบบอุตะ
ต้องใช้คำนี้ต้องใช้คำนี้
อุตะ นะคะอ่ะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็มีการเปิดตัวคู่จิ้นมากมายรวมไปถึงมีการจับคู่ดูโวดีว่ามีการทำเป็นละครมีแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเรามีภาพบางส่วนมาให้ดูด้วยนะคะเป็นยังไงไปกันเลย
นะครับผม อืม เต็มไปหมดอ่ะ ถูกต้อง ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้รูปปั้นคู่จิ้นคู่นี้มีชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับผม และเมื่อเขาทั้งคู่มีชีวิตขึ้นมานะครับ เขาทั้งคู่นะครับก็จะรู้สึกว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมีเขาอยู่แค่เพียงสองคนเท่านั้นครับผม ไม่ไม่ต้องพูดอะไรดีกว่าครับผมงั้นงั้นงั้นเราไปดูดีกว่าครับผม
อ้าว ว่าไงสกัน
ว่าไงหมอเปียก
อืมสบายดีนะ
สบายสบาย
นี่ ไม่เจอกันนานเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ
โอ้
เยอะดีจัง
เยอะมาก เยอะมากจริงคือตอนออกมาตอนที่เขาออกมาตอนรวมเนี่ย
เออ
คือไม่รู้จะดูใครเลยนะ
เนาะ
คือแบบเยอะเต็มไปหมดเลยนะ
นะแต่ว่า
เออแต่ว่าก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายคนก็ตามเชียร์ตั้งแต่
คุ้มแน่นอนฮะ
เอ เอฟ หนึ่ง
ครับ
จนถึงรุ่นน้อง เอ เอฟ สิบเอ็ด
ใช่
ไม่เขากำลังมีออดิชั่นสิบสองอยู่ไงนะดังนั้นเนี่ยก็ใครที่ได้ไปดูก็ดีใจกับคุณ
สี่เอส ใช่แล้ว
ใครที่ไม่ได้ดูก็เสียใจไป เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ทำเป็น ดี วี ดีก็คือเขาก็ให้เป็นประสบการณ์ตอนนั้นเลยสำหรับแฟนคลับ
ใช่
เอ เอฟ โดยตรงเลย
ต้องนะครับสมน้ำหน้าด้วยนะครับสำหรับใครที่จองบัตรไม่ทันนะฮะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอก